มันต้องโฟกัสอันนู้นดิ
ได้อยู่เห็นไหม สวยเนาะ ดูดวงใหญ่มากเลยอะ
จะไม่รู้สึกอะไรเลยก็ให้มันรู้ไป
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับผู้กล้าทุกคน สู่ศูนย์การเรียนรู้กฟผลำตะคอง
แฟนดูนี่ดิ
จะเดินทางเข้าไปผจญภัยในดินแดนพลังงานเพื่อร่วมกัน
ทำไม
ถ่ายคู่กับผู้ชาย ไม่น่ามีอะไรหรอกมั้ง รู้สึกเป็นส่วนเกิน
แค่เพื่อนใหม่เขาเฉยๆแหละมึง คิดมากนะว่าแต่นี่ใครอะ แค่เห็นข้างหลังก็ดูดีแล้วอะ
ใช่ค่ะบอนนี่รู้จักค่ะ คนนี้ชื่อว่าตุลเป็นยูทูบเบอร์สายเกาอบอุ่น ที่สำคัญนะคะ หล่อแล้วก็รวยมากๆนะคะ แต่ว่าพี่ซันคะพี่ซันเป็นยูทูบเบอร์ที่หนึ่งยืนหนึ่งในใจบาวนี่เลยค่ะพี่ซันเก่งพี่ซันเท่พี่ซันคือที่สุดของบาวนี่แล้วค่ะ